สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว จะมาตั้งหัวเครื่องของเครื่องกลึงนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้จบในเรื่องช่างกลึงนะครับ แต่ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ ถ้า อะไรที่ผมรู้ผมก็จะพูดนะครับ แต่ถ้าอะไรที่ผมไม่รู้เนี่ย ผมก็จะไม่พูดนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ เหตุผลนะครับทำไมถึงต้องตั้งหัวเครื่องเลยนะครับ ไม่ใช่ หัวจับนะครับ หัวเครื่องเลยครับ เพราะว่าเวลาเรากลึงงานเนี่ยครับ กลึงงานเนี่ยยกตัวอย่างของผมเลยนะครับ ของผมเนี่ยเวลากลึงงานนะครับ ฝั่งนี้จะเล็กนะครับ คือเนี่ยช่วงฝั่งนี้ครับจะเล็กนะครับ พอมันจะถึงไอ้ฝั่งไอ้หัวจับนะครับ มันใหญ่นะครับ ก็คือค่าตัวเลขของมันก็คือแบบ มันสูงมาก เวลาถ้าเราเดิน ออโต้ไปเนี่ย มันปกติมันต้องเท่านะถ้าเครื่องกลึงที่ดีๆนะครับ แต่ทีนี้นะครับเครื่องตัวเนี้ยมันเวลาเดินออโต้ไปเนี่ย มันตัวเลขมันจะห่างกัน 0.5 เลยนะครับ ก็คือถ้าสำหรับผมผมมองว่าเยอะนะ แต่ผมไม่รู้ว่าช่างกลึง ท่านอื่นว่ามันจะเยอะจะน้อยเพียงไรแต่ว่าบางทีผมต้องการที่จะต้องการงานละเอียดที่แบบไม่เกินสัก 0.5 0.10 เนี่ยคือมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะครับ มันดูน่าเกลียดนะครับ เวลาเราจะทำอะไรแบบเนี้ย ตัวเลขไม่ได้นะครับ เนี่ยเวลาเราวัดปุ๊บตัวเลขนะครับ ฝั่งนี้นะครับเล็กนะครับ วัดฝั่งนี้นะครับ ใหญ่นะครับ ของผมประมาณนี้นะ เนี่ยครับ แล้ววันเนี้ยผมได้มีโอกาสลองรื้อดูนะครับ แล้วก็ ตั้งหัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ให้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะไม่ ได้ทำให้แบบจบไปเลยนะ อันนี้ คือถ้าเกิดคนที่มีความรู้ในเรื่องช่างนะครับ ผมว่ายังไงก็ทำได้นะครับ แต่อันเนี้ยต้องพูดไปก่อนนะบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าอาจารย์ท่านไหนที่รู้แล้วก็ แนะนำผมได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องงานกลึงเรื่องอะไรเนี่ย เพราะว่ายังไงผมก็ต้องศึกษานะครับ หาความรู้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับทีนี้นะครับ เนี่ย สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีอยู่3ตัวนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าเครื่องอื่นจะเป็นยังไงนะ แต่ผมจะพูดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้มี3ตัวนะครับ ตัวเนี้ยคายนะครับ ของผมเป็นเบอร์24นะครับ แล้วก็จะมีอีกฝั่งเนี้ยผมก็รื้อออกนะครับ แล้วมันจะเจออีก3ตัวนะ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เบอร์ใหญ่นะครับ วัดได้ที่ประมาณ14มิลนะครับ ของผมนะ เนี่ยมันจะเป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ไว้ตั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เวลาขยับนะครับ เวลาขยับหัวเครื่องนะ มันจะมีน็อตมาให้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีน็อต ดันเข้าดันออกนะครับ ก็ถ้าเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นน็อตดันเข้าดันออกนะครับ เราคลายออกมาก่อนนะครับ คลายออกให้หมดเลยนะ คลายออกให้มันหลวมๆนะครับแล้วก็หมุนดูตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ หมุนดูนะครับ แล้วก็ตั้ง dial gauge นะครับ ตั้งดูว่าตัวไหนที่มันเป็น ตัวที่ดันเข้าดันออกนะครับเดี๋ยวลองขยับดูตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะหมุนเข้านะ ดูว่า dial gauge มันจะขยับไหมครับ ก็ไม่โฟกัสนะครับ เนี่ยมันเมื่อกี้มันก็ขยับไปแล้วนะครับ นั่น อันเนี้ยมันขยับนะครับ มันขยับขึ้นนะครับ หมายความว่าหัวเครื่องเนี่ย หัวเครื่องนะดันไปฝั่งนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หัวเครื่องดันไปฝั่งนู้นนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ ตัวเล็กนะครับ มีหน้าที่ดึงเข้ามานะครับเดี๋ยวตัวนี้เราคลายนิดหนึ่งนะครับ คลายก่อนนะครับ คลายเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างเมื่อกี้เราเกินนะครับ ตัวนี้ผมต้องการแค่ประมาณสัก บวกไป4นะครับ ก็ตอนตั้งเครื่องก็คือผมตั้งไว้ที่0นะ อันเนี้ยหมุนเข้าเหมือนเดิมนะ เห็นไหมครับ มันจะขยับมานะครับเกิน นะครับ ตัวนี้เกินนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ดึงเครื่องเข้ามาหาตัวนะครับ ตัวเล็กนะครับ ดึงเครื่อง ดึง ตั้งก็ตั้งทั้งสองนะครับ พยายามตั้งทั้งสองนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มันมาเกินนะครับ อันนี้แค่2นะครับ ผมก็จะ ขยับไปสัก4ไม่ขยับเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะเอาแค่4นะครับ เนี่ยครับ มันก็ขยับได้นะครับ เราก็ตั้งหัวนะครับ หัวท้ายเลยนะครับ อันนี้ ก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะตั้งหัวเครื่องนะครับ ก็สามารถไปตั้งดูของตัวเองได้เลยนะ เพราะว่าคือผมได้เครื่องมาเนี่ย ผมบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ช่างกลึงนะครับ ผมได้เครื่องมา ผมก็ต้อง มางมหา คือเครื่องผมซื้อมามันเป็นมือสองนะครับ ปัญหามันก็ตามมาเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งหัวสายอะไรผมก็เปลี่ยนหัวจับอะไรเงี้ย คือเราก็ฟื้นฟูนะครับ เรากลึงไปมันก็สั่นมันก็อะไรเงี้ย คือเราก็ต้องเซตหาให้เครื่องมันใช้งานได้ดีนะครับทีนี้ ตัวที่ผมยังเจอปัญหานะครับ ตอนแรกตัวนี้นะครับสไลด์ก็คลอนนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งได้แล้วได้ที่ของมันแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับคลอนนะครับ ก็ ทำปอกสวมเข้าไปก็แน่นแน่นแล้วนะครับ ก็เหลือตัวนี้แหละ หัวจับเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ตั้งเครื่องนี่แหละ เราก็ตั้งดูนะครับ คือ ว่ามันได้ไม่ได้นะครับ เราก็ลองกลึงลองอะไรดูนะครับ วัดดูหัวท้ายว่า มันได้ไม่ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ผมก็จะมาพูดเบื้องต้นให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าวิธีการตั้งหัวเครื่องประมาณไหนนะครับ อาจารย์ท่านไหนที่มีความรู้หรือว่าแนะนำได้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ ผมก็ยังไม่มีความรู้มาก อันนี้มาแชร์ประสบการณ์สำหรับคือผมหาค้นหาใน Facebook ใน YouTube ใน Google ในอะไรเงี้ยมันหาไม่เจอนะครับทุกคน มันก็เลยได้มาลองงมหาดูตัวเองนะครับ พองมหาก็อ่ะเราก็เจอจุดที่มันสามารถขยับได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ คอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ อะไรผิดถูกประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ